เองจะได้ไม่ต้องขุดอีก ให้ตัดหญ้านะคะ ตัดต้นไม้เราเกือบหักค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ทักทายทุกคนจากประเทศ Serbia ค่ะ อุ้มสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เจ้าเก่า เจ้าประจำ แล้วก็ เอฟ ซี เจ้าใหม่นะคะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี คนใหม่ทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มนำบรรยากาศภาพนะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ มาฝากทุกๆคนเลยค่ะ มาดูกันว่า ผักนะคะสวนครัวที่เหลือจากช่วงหน้าหนาวนะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ อย่างวันนี้ ยี่สิบสอง องศา อุ้มไปขุดแปลงผักมาทุกคน เผาหน้าเลยค่ะ อุ้มต้องรีบวิ่งไปทาครีมกันแดดนะ สวก็แซวว่า ไปเมืองไทย สี่สิบ องศายังไม่กลัวดำเลย เนี่ยแค่ ยี่สิบ องศาเลยเธอต้องวิ่งไปทาครีมกันแดดเลยเหรอ เธออะบ้าไปแล้ว ว่าอย่างนี้นะคะ แซวอุ้มอีก ดอก อ่า อันนี้นะคะ อุ้มไม่รู้ว่าภาษาไทยอ่ะเขาเรียกอะไรค่ะทุกคน แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้ที่คุณแม่นะคะ คือแม่ของสวปลูกไว้ค่ะ วันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็มีความสุขค่ะ ไอ้ลอตตี้อ่ะ เวลาเล่นกับแม็กกี้มันจะชอบเอาตูดไปถูๆอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้ไปเรียนวิชา วิชาตูดนี่มาจากไหนอ่ะ ไอ้เวลาแม็กกี้มันจะข่วนใช่ไหม มันก็ข่วนโดนตูดอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เนี้ยก็ฉลาดนะลอตตี้เนี่ย เออ นึกว่าเป็นหมาโง่นะเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ยังฉุน <laughs> ยังอยู่ในช่วงปะเลาะปะเลาะตอแหลตอแหลใส่สวนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่อุ้มขับรถไปชนผนังโรงจอดรถนั่นเองนะคะ ตรง ทางเข้าค่ะทุกคน คือเลี้ยวออกมาแล้วเลี้ยวไม่พ้นค่ะ คืออุ้มหักพวงมาลัยเร็วเกินไปก็เลยโดนนะ ยานอสบอกว่า ยานอสไม่ได้โกรธแล้วนะคะ แต่บอกว่าอย่าพูดถึงเด็ดขาด ถ้าพูดถึงแล้วมันของขึ้น แกว่าอย่างนี้นะ อุ้มก็เลยพยายามไม่พูดถึงเลยนะคะ ก็คือแบบตอแหลตอแหลกับผัวตัวเองไปก่อนค่ะเนาะ ส่วนเนี่ยค่ะลอตตี้ ตอนนี้จับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จับอาบน้ำเสร็จ ถึงอากาศไม่ค่อยเย็นแล้ว แต่ก็จะต้องมาเอา ไดร์มาเป่าผมเป่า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 อย่างเงี้ยแต่นางอ่ะคือดีมากเลยเขาจะรู้นะคะว่าได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะได้เวลาเป่าผมแล้วเขาก็จะอยู่นิ่งทำอะไรก็ทำเลยพวกมนุษย์ทั้งหลายนะคะ พออากาศดีเริ่มอุ่นใช่ไหมคะพวกหญ้าวัชพืชมันก็จะขึ้นไวมากสวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องตัดหญ้าออกมาลองตัดหญ้าก่อนนะว่ามันยังใช้ได้ไหมนะคะเครื่องนี้ก็ซื้อไม่ได้แพงเลยค่ะทุกคนซื้อที่ Serbia นั่นแหละเนาะมีพี่ๆเซลบอกว่าได้เครื่องตัดหญ้าดีเอามาตัดหญ้าให้พี่ที่บ้านหน่อยนะคะก็เซลๆกันเล่นๆเนาะ
Oh, sie hat dir das Ball geholt.
Der war hier. Der Ball war hier.
วันนี้ค่ะสวบอกว่าฉันอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างลาบนะคะแต่ลาบยานอตก็กินนะคะแต่ไม่ได้กินเยอะก็คือกินแค่สองช้อนสามช้อนแค่นั้นนะคะอุ้มก็จะเลยแบบจะทำไก่ย่างอบตะไคร้ก็จะทำเยอะหน่อยส่วนลาบหมูก็จะทำแค่พอกินอิ่มค่ะทุกคนว่ามันกินทำเยอะแล้วมันกินหลายมื้อมันก็ไม่อร่อยอีกแหละก็จะทำแค่นี้นะคะอุ้มก็หมักไว้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแล้วก็ พอประมาณสักบ่ายโมงอย่างเงี้ยบ่ายสองเราก็คือพอดีค่ะใครอยากใส่อะไรลงไปก็ใส่ไปเลยค่ะอุ้มก็ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาวนะคะมีพริกไทย มีตะไคร้ใครจะใส่กระเทียมด้วยก็ได้นะคะรากผักชงผักชีได้หมดเลยทุกคนมันไม่มีกฎเกณฑ์ในการทำกับข้าวอ่ะ อันนี้นะคะก็ข้าวเหนียวแหละทุกคนอุ้มก็ล้างน้ำรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ เอาแช่น้ำร้อนเลยค่ะแค่นี้เองค่ะทุกคนง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากในการ แต่ก่อนอะสมัยแต่ก่อนอะแม่ก็จะบอกเนี่ยต้องแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืนประมาณเนี้ยโอ้โหกว่าจะได้กินทุกคนยากลำบากแสนเข็ญนะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ต้องแล้วรู้สึกว่ามันมันมีการ ฉีกกฎเดิมนะคะของคนสมัยโบราณเนาะก็เลยเออลองปรับปรุงปรับปรุงมาเราก็เนาะพัฒนาการนะของเรามันก็เริ่มจากการผิดพลาดเริ่มจากการเรียนรู้นู่นนี่นั่นมันก็เห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวอุ้มมาพาทุกคนไปนึ่งข้าวเหนียวนะคะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวข้ามคืนเหมือนสมัยโบราณกาลแล้วนะคะ ส่วนน้ำนะคะที่เราเนี่ยที่เราซาวข้าวนะคะทุกคนหรือที่เราเนี่ยล้างนะคะเราก็ไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวอุ้มก็เอาไปรดพวกคะน้าข้างนอกนะคะ แล้วเราก็คือตั้งข้าวเหนียวไว้ทุกคนในในเนี่ยค่ะในในตะกร้าในในในผ้าของเราเนี่ย ให้มันสะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่งประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เอามานึ่งนะคะโดยการคือเราจะทำเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นหลุมๆตรงกลางนะคะแล้วก็ดูแค่นั้นเองบางทีเราก็พรมน้ำเพิ่มแค่นี้เองค่ะทุกคนประมาณสามสิบนาทีข้าวนุ่มมากเลยนะคะ อุ้มให้สวไปซื้อตับหมูนะคะ กับหมูสับบอกว่าเอาตับหมูมานิดเดียว สวเล่นเอามา ครึ่งกิโลเอ้ยกิโลครึ่งค่ะทุกคน อุ้มก็โอ้ยจะกินยังไงหมดเนี่ยนะคะ คือคนขายบอกว่าเอาไปเลยมันถูกมากเลยเธอก็เอาไปแช่แข็งได้นะสวก็ก็คือเขากรอกหูมาทุกคนโดนเขาเป่าหูนางก็เอามาหมดเลยนะคะ วันนี้เขาบอกว่าเออเนี่ยสดๆเลยนะคะอุ้มก็เอออะเอามาก็เอามานะคะ อุ้มก็เลยใส่ตับหมูนะคะ วันนี้ในการทำลาบหมูนะคะ ก็ใส่นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อแบบเป็นสีสันจริงๆอ่ะมันต้องใส่หนังหมูด้วยทุกคนแต่หนังหมูที่ Serbia หนังเฉยๆอ่ะหายากคือต้องไปสั่งเขาไว้นะคะ ส่วนมากเขาก็เอาไปทอดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคบหมูนะคะ อย่างนั้นอ่ะถึงจะมีขายเยอะ แต่ว่าถ้าไปซื้อเป็นหนังเลยหายากจริงๆค่ะ ก็เลยแบบเออ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นจ้ะทุกคนอุ้มกินง่ายๆค่ะสวก็ยังไงก็ได้กินง่ายๆนะคะ
สายชู
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงแล้วก็คลุกคลุกคลุกล้างคาวค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ล้างน้ำเปล่าสักสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำแป้งมันค่ะ ก็ใส่ประมาณสักดูตามจำนวนตับของเราบางทีก็หนึ่งช้อนสองช้อน ก็ใส่ไว้นะคะ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสูตรอุ้มก็ทำอย่างนี้ประจำค่ะทุกคน อุ้มก็ไปจำคนคนอื่นมาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้รู้ก่อนนะ คือเห็นหลายช่องเขาทำอย่างนี้ก็เลยทำตามเขา มันก็โอเคนะคะ ใครจะเอาไปทำบ้างก็เราไม่ว่ากันจ้า ในช่วงที่เรารออะไรๆนะคะ เราก็ฆ่าเวลาโดยการมา คั่วพริกป่นค่ะทุกคน อุ้มเอาพริกป่นมาเกือบหนึ่งกิโลนะคะ ซื้อในใน สะดวกซื้อนะที่เป็นซองค่ะทุกคน ซองละ สิบห้ายี่สิบ บาทน่ะ เอามาตั้ง ห้าหกซอง อุ้มแจกคนอื่นหมดเลยค่ะ ให้ฟรีเลยนะคะ พอมาดูที่บ้านตัวเอง เอ้า อะไรเนี่ย ฉันไม่มีพริกป่นแล้วเนี่ย โอ๊ย ก็เลยต้องมานั่งคั่วนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฝากไปแล้วก็ฝากเข้าไป อันไหน เล็กๆน้อยๆที่เราหิ้วมาฝากกันได้นะคะ เราก็ฝากกันค่ะ อุ้มใช้วิธีปั่นเลยนะคะ ทุกคน บอกว่าขี้เกียจตำพริกป่นมากค่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจมากๆเลยนะคะ ในการตำพริกป่น อุ้มก็เลย เออไหนลองปั่นดูซิ คือ แค่นี้อุ้มกินเป็นปีค่ะทุกคน เพราะว่าอุ้มไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะ และอีกอย่างอุ้มก็จะเน้นรับประทานพริกสดนะคะ พริกสีเขียว พริกสีแดงนะคะ มากกว่า พริกแห้งนั่นเองค่ะ ทาดาค่ะทุกคนนี่ไงคะข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำร้อนนะคะ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นาทีประมาณนี้เองค่ะ อุ้มนึ่งค่ะทุกคนก็เราก็มานะคะ เปิดดูนิดนึงนะคะว่าตรงขอบอ่ะมันแฉะไหมถ้าไม่แฉะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากแบบเฮ้ยแฉะๆหน่อยก็นึ่งนานๆไปเลยค่ะ อยากกินยังไงก็ทำไปเลยไม่ว่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังจากที่ภารกิจของอุ้มนะคะ เสร็จเรียบร้อยหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว เราก็เอาตับนะคะมาล้างประมาณสักสองน้ำค่ะทุกคน
นี่ไอโฟนทำไมมันไม่นิ่งเลยวะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนอยู่ต่างแดนนะคะ เขาจะโพสต์ค่ะทุกคนเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตต้นผักเบี้ยผักนะคะ วิธีปลูกผักนะคะ เก็บผักป่านู่นนี่นั่นก็คือ ปีนี้อุ้มต้องยอมรับเลยว่าเป็นปีที่แบบอุ้มไม่ไม่โอเคกับการปลูกผักตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ คือต้นเบี้ยผักอ่ะอุ้มก็ไม่ได้ไม่ได้เพาะไว้ก็คือถ้าเพาะไว้มันก็ตายอยู่ดีเนาะแล้วเบี้ยผักบางอย่างอะน้องคนไทยก็เอามาให้ค่ะทุกคนแล้วมันไม่โตเลยอะพี่กล่อมก็เอามาให้คือปีนี้เบี้ยผักพวกเราสามคนนะคะ ไม่น่าจะ work เลยอุ้มก็หนักใจว่าจะทำยังไงดีทำยังไงดีค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้นะคะ อุ้มก็เลยเน้นนะคะ เน้นที่จะปลูกกะเพราขายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีพี่คนไทยที่มีร้านอาหารไทยนะคะ ที่เบลเกรดค่ะเบลกราดนะคะ เมืองหลวงของประเทศ Serbia นางอะโทรมาหาอุ้มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเออปลูกกะเพราให้พี่หน่อยนะ คือพี่เหมาหมดเลย ทั้งแปลงอะนางว่าอย่างนี้ทั้งสวนอะปลูกให้พี่เลยนางก็ว่าอย่างนี้เนาะเพราะว่านางต้องการในปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะคะ อุ้มก็เลยถ้าอย่างนั้นก็ปีนี้ขอเน้นเป็นกะเพราอย่างเดียวละกัน อุ้มก็เลยหว่านกะเพราเยอะมากนะคะ ก็รอลุ้นว่ามันจะขึ้นมันจะรอดเยอะพอได้ขายหรือเปล่าปีนี้ส่วนผักอื่นๆนะคะน้าเคลอ่ะอุ้มยังไม่ได้ลงเลยทุกคนปกติอ่ะปีนี้นะคะ ปกติช่วงนี้นะคะของปีที่แล้ว อุ้มเอาคะน้าเคลลงแปลงผักแล้วแต่ปีนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่คะน้าคือปีนี้ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อย happy กับการปลูกผักเลย เพราะว่าเราไปเมืองไทยช่วงที่เขา ช่วงที่แบบกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ผักพอดีค่ะทุกคนอุ้มแบบปีนี้คือปีหน้าอุ้มก็เลยว่าถ้าได้ไปไทยก็คงไม่ไปช่วงมีนาแล้วค่ะทุกคนอาจจะไปกุมภาประมาณนี้ก็คือมันโอ้โหปีนี้เสียศูนย์มากเลยค่ะอ่ะว่าไปบ่นไปทาดาทุกคนค่ะลาบหมูของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะอุ้มไม่รู้ว่าคนอื่นทำออกมาหน้าตาจะสวยงามขนาดไหนนะก็คืออุ้มก็ทำเป็นลาบหมูของเด็กปอนุบาลจ้าทุกคนค่ะใส่พริกแค่นี้นะคะข้าวคั่วแค่นี้แล้วก็อุ้มไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะอุ้มใส่ซีอิ๊วขาวแทนคืออร่อยเหมือนกันเลยค่ะทุกคนอร่อย
Die hat nur ihren neuen Video veröffentlicht.
คือ เหมือนกับกิน น้ำปลาเลยซึ่งต้องยอมรับว่า ฝรั่งหลายคนน่ะเขาบอกว่าน้ำปลามันเหม็นนะคะ ก็คือสวก็คือเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าน้ำปลาเหม็นนะคะ อุ้มก็เลยแบบ เมนูไหนที่สวจะกินด้วยก็จะพยายามเลี่ยงน้ำปลานะคะ อย่างที่บอกเลยทุกคนค่ะ ช่วงนี้ต้องทำตัวตอแหลตอแหลกับผัวสักหน่อยเพราะว่า ความผิดของเราเนี่ยนะคะ มันยังไม่ส่าง แล้วสวบอกว่าเดี๋ยวว่างๆอ่ะ ฉันจะสอนเธอขับรถ ออกจากที่จอดรถแล้วก็เข้านะคะ โดยเอาตูดนะคะ เข้านั่นเองค่ะ ก็คือถอยหลังเข้า ซึ่งมันจะยากกว่าเดิมอีก แต่มันจะง่ายสำหรับการขับออกไง แกว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าแกพาอุ้มหัดขับวันไหน เดี๋ยวอุ้มจะอัดคลิปมาฝากทุกคนนะคะ รับรองว่า ได้ด่ากันบ้านแตกแน่ๆเลยนะคะ ในการขับรถค่ะทุกคนค่ะ คือยานอสจะเป็นคนที่ขับรถแบบ อย่างที่บอกเลยคลิปก่อนยานอสขับรถดีมาก ถ้ายานอสขับอ่ะ คุณหลับได้เลยตลอดทาง คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้าให้อุ้มขับนะ แกอะหลับตาไม่ลงค่ะ แกแบบจะระแวงตลอดเวลาเลยเนาะ คือคือแบบแหมมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกทุกคนค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆค่ะ ภารกิจกิจกรรมเหตุการณ์ภายในบ้านน่ะ ทุกคน อุ้มก็อยากมีคลิปมาลงมาฝากทุกคนทุกวันนะ แต่คืออุ้มคิดหัวข้อไม่ออกอ่ะ อุ้มอยากจะลงแบบ ถ่ายรูปเด็กๆนะคะ แล้วก็ลงเลย แต่อุ้มรู้สึกว่ามัน มันไม่เพียงพออ่ะทุกคนค่ะ หรือยังไงอุ้มก็ คือ อยากให้ทุกคนได้มีความรู้ได้มีความเพลิดเพลินในการรับชม มีสาระนิดๆหน่อยๆแฝงมาด้วยอ่ะ อุ้มไม่อยากแบบว่า เออลงคลิปลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวัน อย่างเงี้ยมัน คือมันก็ยากนะคะ ที่จะลงคลิปได้ทุกวันด้วยแหละ มันต้องแบบใจรักจริงๆอ่ะจริงๆ อุ้มก็ใจรักในการทำคลิปแหละ แต่ช่วงเนี้ย ก็คือต้องบอกเลยว่า พออากาศดีปุ๊บนะคะ อุ้มก็จะใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนถึงบางทีอ่ะหนึ่งทุ่มนะคะ อุ้มก็ยังอยู่ในแปลงผักทั้งถอนหญ้าด้วยทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะคือมีงานให้ทำเยอะมาก ทั้งขุดดินนะคะ ทั้งขนปุ๋ยขี้ม้าค่ะทุกคน ปุ๋ยขี้ม้าเขาก็เอามาส่งแล้วนะคะ คลิปอุ้มก็ยังไม่ได้ลงเลย แต่เดี๋ยวอุ้มจะทยอยลงนะคะ อ๋อ วันนี้นะคะ อุ้ม คุยโทรศัพท์กับหลานค่ะ หลานน้องผักบุ้งเนาะ นางก็ส่งรูปน้องสมชายมาให้ดูนะคะ ตอนนี้สมชายโตจะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ อีกประมาณสัก สองเดือนนะคะ จะให้คุณพ่อพาสมชายไปทำหมันแล้วแหละ สมชายไม่กินอาหารแห้งเลยค่ะทุกคนคะ ปัญหามันมีอยู่ที่ว่าเราซื้อมาแล้วนะ แล้วก็คือซื้อมาไม่ได้ซื้อถูกด้วยนะ ซื้อมียี่ห้อแพงด้วยแหละ แต่น้องไม่กินอ่ะทุกคนกินสี่ห้าเม็ดแล้วก็ขากทิ้งอ่ะ แล้วก็ไม่กิน สู้กินข้าวนะคะ คลุกปลาทูกับพ่ออย่างเงี้ย แล้วน้องยังเล็กเราก็ไม่อยากให้น้องกินพวกอาหารกับคนไงทุกคนค่ะเนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละ คนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาบ้านเราจะมาให้กินแต่หัวอาหารมันก็ไม่ได้ไง พ่อเห็นน่ะ ก็เออ มันไม่กินหัวอาหารก็ลงทุนไปซื้ออาหารเปียกให้ทุกคนได้สิบซองเองมั้งตั้งสองร้อยห้าสิบอะแพงมากเลยนะ หรือกี่ซองอะ หลานโทรมาบอกว่า ตาลงทุนมากเลยนะนาอุ้มอะแบบรักแมวมากเลย อุ้มก็ เออเนาะ คืออยู่เป็นเพื่อนพ่ออ่ะ มันก็มันก็ดีคือพ่อไปไหนก็ไปได้ไม่นานคือทิ้งบ้านไปไม่นานทุกคนคะมันก็ดีนะคะ จริงๆแล้วนะพ่อก็คือรักสมชายมากเอาไปนอนด้วยนะคะ บนบ้านไม้น่ะ แล้วสมชายมันก็เล่นๆเสร็จแล้วมันก็ลุกมาตบหัวตบหัวค่ะ แกก็ลุกมาตกใจ <laughs> ตกใจนะคะวันนั้นอุ้มโทรไปคุยกับพ่อพ่อก็เล่าให้ฟังตลกมากเลยอ่ะทุกคนค่ะเอ้ยว่าไปเนาะก็ดีใจนะที่สมชายได้มาอยู่กับพวกเรานะคะ อุ้มก็คิดถึงสมชายเหมือนกันค่ะ ลีโอนะคะ ตรวจงานดูว่ามามีทำงานเรียบร้อยหรือเปล่านะคะลีโอ <laughs> แมวอ้วนนะคะ อ้วนแก่อ้วนแก่ คือต้นสนตรงนี้ค่ะ ทุกคนอุ้มเอามาลงใหม่นะคะ แต่จริงๆมันเป็นต้นหลังบ้านที่เราปลูกแล้วแหละ ตรงเนี้ยที่ทุกคนจำได้ไหมคะ ก็คืออีนางโคล่ามันขุดดอกไม้อุ้มทิ้งหมดเลยของปีที่แล้วทุกคนจำได้ไหมคะ มันจะมีคลิปหนึ่งเนาะ สวก็เลยบอกว่าเธอไปหาต้นไม้มาลงเหอะต้นอะไรดี อุ้มก็ตอนแรกอยากจะไปซื้อค่ะ แต่แกบอกว่า เธออะไรอะไรก็ซื้อ อะไรอะไรก็ไปช้อปปิ้ง อะไรอะไรก็ไปร้านต้นไม้ อะไรอะไรก็ไปร้านนู่นร้านนี่แกว่าอย่างงี้ใช่ไหม อยากแต่จะไปดู เธอดูที่บ้านก่อนซิว่ามีต้นอะไรที่มันเอามาลงตรงนี้ได้นะคะ ที่แบบว่าเออ อย่าเพิ่งไปซื้อเอาไว้ให้มันหาไม่ได้แล้วจริงๆก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ ทีเนี้ยต้นสนต้นเนี้ยมันอยู่ตรงประตูค่ะทุกคน ประตูทางเข้าเข้าข้างบ้านเนี่ยตรงขวามือเนี่ยค่ะ ตรงขวามือเรานะ ทีเนี้ยเวลามันจะเปิดประตูมามันก็จะติดประตู ถ้าในอนาคตมันโตขึ้นเนาะ อุ้มก็เลยไปขุดมาจาก ก็เลยเอามาลงตรงที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ แล้วอุ้มก็ไหว้วานนะคะ ให้สวตัดหญ้าบริเวณต้นผลไม้ของอุ้มนะคะ ให้ตัดหญ้านะคะ ตัดต้นไม้เราเกือบหักค่ะทุกคน แกบอกไม่เป็นไร มันแค่เปลือกไม้นะคะ เดี๋ยวมันก็สมานแผลมันก็รอด บอกพนันกันไหม พนันกัน ต้นเราเพิ่งปลูกได้สองปี ปีนี้ก็เพิ่งออกดอก จะมาตายเพราะว่าวานให้แกตัดหญ้า รู้งี้เอาเคียวมาเกี่ยวหญ้าทิ้งก็ดีค่ะ แต่ว่ามันใช้เวลานานไงทุกคนค่ะ อุ้มก็เลยแบบไหนๆนางก็ดายหญ้าฝั่งนู้นแล้วเนาะ ตัดหญ้าฝั่งนู้น อุ้มก็เลยว่าเธอมา <laughs> ตัดหญ้าให้ฉันฝั่งนี้หน่อยได้ไหมนะ ต้องตะโกนต้องใส่อารมณ์ทุกคน คือโดนทุกต้นเลยอะ คือเกือบทุกต้นเลยที่แกที่แกมาดายหญ้าให้อุ้มต้นนี้ก็โดนนะคะ ต้นพรุนก็โดนนะคะ เฮ้ย เวรกรรมเวรกรรม ตอนนี้อุ้มก็กำลังรดแปลงผักนะคะ ก็คืออุ้มจะปลูกมะเขือเทศจากตรงนี้ ถ้าทุกคนจำได้ปีที่แล้วอุ้มก็ปลูกตรงนี้นะ แต่ปีที่แล้วอุ้มไม่ได้บำรุงเลย มะเขือเทศเรายังสวยอลังนะคะ แต่ปีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตามที่บอกเลย ปีนี้ไม่ปลื้มในการปลูกผักใดๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราก็อุ้มฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คิดถึงแล้วก็รักทุกคนค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ